I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำโมเดลอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ จากค่าย Pop Up Parade เช่นเคย แล้วก็เป็นเรื่องที่เคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้กับตัวอลิซาเบธนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครที่มีชื่อว่าบันกันนะครับ กับค่าย Pop Up Parade นะครับ อัศวินเจ็ดบาปนี่ก็จะเป็นบาปแห่งความโลภนะครับ บันผู้เป็นอมตะนั่นเอง ใครยังไม่เคยดูไปหาดูนะครับ เรื่องนี้สนุกมากนะครับ ก็จะมีตัวละคร 7 ตัวเป็นบาปทั้ง 7 นะครับ วันนี้เราก็จะแนะนำบาปแห่งความโลภกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Pop Up Parade นะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมีเป็นโทนสีนะครับ แล้วก็เขียนว่า Good Smile Company ซึ่งเป็นเครือเดียวกันกับตัวของดอยหรือว่า Nendoroid นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกันสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าบันนี้นะครับ โอเค เราลองมาแกะกันก่อนนะครับว่าตัวละครนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ กล่องก็เช่นเดิมนะฮะ ถ้าเป็นบันเพโตมันก็จะมีกระดาษล็อกมาให้นะฮะ แต่ว่าถ้ากูสมายมันก็จะเป็นพลาสติกล็อกมาแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัวเนนโดรอยหรือว่าดอยของเรานะครับ โอเค มันมีพลาสติกหุ้มตรงกลางนะครับ เราแกะตรงนี้ออก ค่อยๆแกะนะครับ อย่ารุนแรงแบบผมนะ เดี๋ยวมันจะพังเอาได้นะครับ ตัวแรกที่เขาให้มาก็เป็นฐานนะครับ แน่นอนแหละว่า Made in China นะฮะ หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาส่งไปผลิตนะครับ แต่ส่วนมาก 90% เป็น Made in China แบบนี้นะครับ ฐานสีแดง ตรงกับตัวละครที่ใส่เสื้อสีแดงนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นทั้งตัวเหมือนกันนะครับสำหรับบันนะ หน้าก็ประมาณนี้นะครับ แลบลิ้นแผลบๆนะฮะ มีแผลเป็นอยู่ตรงหน้านะครับ มันจะออกมีความมันเงาสักเล็กน้อยนะครับสำหรับชุดของบันแต่ว่า ถอดออกไม่ได้นะมันเป็นตัวติดกันแบบนี้นะครับอย่าเผลอไปดึงออกก็แล้วกันนะครับ
I feel nauseous, believe me.
แล้วเราก็ใส่ลง ไป
Never had a lot of shit come easy.
นะครับ ให้มันตรง
Had to work hard, struggle just to be me.
รูนะฮะอัน นี้มีสองข้าง
Had to rise up just so they could see me.
ถ้าเรา เห็นนะฮะนี่ตรง บัน
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
กล้ามเนื้อท้องเป็นไงฮะ ข้าง หลัง ตัวละคร ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ สำหรับโมเดล
But the only thing in life that has meaning
ของ ค่ายนี้นะ เสียบปุ๊บก็ตั้งได้
are the things you gotta work for, believe me.
เลยนะครับสำหรับ ตัวบัน
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
เป็นแบบการ
And damn,
ประกอบที่ง่าย
I feel like no one takes accountability.
มากๆนะครับสำหรับค่าย POP UP PARADE ใครสนใจเนี่ย
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the
คือ ไม่ ต้องยุ่งยากเหมือนค่ายบันเพรสโตที่ว่าต้อง
hours it takes to get some power. Don't be
เอานี่มาต่อนี่มาต่อ
sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and
นั่นนะครับอันนี้ เสียบลง ไปเลย เพียวๆนะ
all the doubters, they're just your downers.
ฮะ นี่นะครับก็จะเป็นบัน
I swear to God they all let me down.
แลบลิ้น ดูกวนๆนิดนึงนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะ
I always fought just to wear the crown. Off at these fucking clowns
ด้านข้างเสื้อนะ
who were all taught they deserve an ounce.
ฮะ ลายหนังนะอาจจะมี ความมันเงา
It's only
เพราะว่ามันเป็นหนังหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ
It's only worth it if you
หรือว่า สีมันออกมาแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นความตั้งใจของคนผลิตแหละนะฮะให้มันเหมือนกับ ใส่แจ็คเก็ตหนังนะ ก็จะเป็นค่าย Pop Up Palace นะครับสำหรับบัน ตัวนี้ใครสนใจก็ติดต่อคนข้างล่างได้นะฮะใต้ description ผมนะครับหรือว่า ไปหาซื้อกันได้ที่ Animate นะครับค่ายนี้นะ วันนี้ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
When everybody wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.